ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ
จากคนที่รู้จักทักทายให้ จากเพื่อนใหม่กลายเป็นเพื่อนสนิท จากคนที่รู้ใจก็ใกล้ชิด จากเป็นมิตรเป็นภาพประทับใจ วันแห่งบ้านหลังที่สองพบน้องพี่ วันดีๆที่ร่วมงานท่านมีให้ วันยิ้มแย้มเสียสละรู้อภัย วันผ่านไปสู่เดือนเลื่อนเป็นปี วันเวลาสร้างความแกร่งสร้างความกล้า วันเวลาสร้างความรักสร้างศักดิ์ศรี วันเวลาสร้างน้ำใจสร้างไมตรี วันเวลาสร้างความดีสร้างที่ใจ วันครื้นเครงสุขสันต์ทันปัญหา วันเฮฮาหัวเราะและร้องไห้ วันอบอุ่นเคียงข้างแสนชื่นใจ วันสดใสสวยงามตามลีลา วันแห่งความผูกพันอันล้นหลาม วันแห่งความทรงจำอันล้ำค่า วันแห่งความคิดถึงติดตรึงตรา วันอำลา วันจำพราก วันจากไป อยากหยุดภาพวันนี้เท่าที่เห็น เพราะท่านเป็นคนสนิทเคยชิดใกล้ ไม่อยากพูดคำว่าลาด้วยอาลัย ในหัวใจบอบช้ำน้ำตานอง นางศิริพร บุญชู เกิดเมื่อวันที่ 9 เมษายน พุทธศักราช 2497 ที่บ้านเลขที่ 53 หมู่ 4 ตำบลหนองพลวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา เป็นบุตรของคุณพ่อแดงแซ่โค้ว คุณแม่พูนแซ่โค้ว มีพี่น้องร่วมบิดามารดาจำนวน 5 คน นางศิริพร บุญชู เป็นบุตรคนที่ 5 ชีวิตครอบครัว ได้สมรสกับนายสมานบุญชู มีบุตรธิดาด้วยกัน2คนคือ 1. นางวันวิสาดวงจันทร์ ปัจจุบันทำงานที่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด สำนักงานใหญ่กรุงเทพมหานคร 2. นายทรงวุฒิบุญชู ปัจจุบันเสียชีวิตแล้ว ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ 130 หมู่ 6 ตำบลทองหลาง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการศึกษา พุทธศักราช 2507 จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนโกษาอนุสรณ์จังหวัดลพบุรี พุทธศักราช 2510 จบชั้นประถมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนไพศาลวิทยาจังหวัดลพบุรี พุทธศักราช 2513 จบชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น จากโรงเรียนกองทัพบกอุปถัมภ์จังหวัดลพบุรี พุทธศักราช 2516 จบชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย แผนกอาหารและโภชนาการ โรงเรียนเทคนิคลพบุรี พุทธศักราช 2527 จบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปกส.สูง วิชาเอก ประถมศึกษา จากวิทยาลัยครูบุรีรัมย์ พุทธศักราช 2551 จบครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา ประวัติการรับราชการ KruSiriporn บุญชู บรรจุเข้ารับราชการครั้งแรก เมื่อวันที่ 11 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2518 ที่โรงเรียนบ้านตลาดชัย อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ตำแหน่งครูจัตวาขั้น 1,220 บาท และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งโรงเรียนเสมาอุปถัมภ์เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2540 รวมอายุราชการ 39 ปี 5 เดือน 28 วัน
ก่อนเคยคิดว่า จะมาแล้วก็จะไป โรงเรียนบ้านไกล หัวใจไม่หวังจะอยู่ ที่ยอมเดินมา
ความรู้ความสามารถพิเศษ คุณครูศิริพรบุญชู ชอบทำอาหาร ทำกับข้าว และชอบทำขนมต่างๆเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นที่ยอมรับในเรื่องของความอร่อยตลอดมา คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ผลงานที่ภาคภูมิใจระหว่างปฏิบัติราชการ ท่านได้รับคัดเลือกให้เป็นครูดีเด่นในกลุ่มสาระต่างๆ รับรางวัลเนื่องในวันครู 3 ปีได้แก่ ปีพุทธศักราช 2546 ปีพุทธศักราช 2551 และปีพุทธศักราช 2553 และท่านได้ผ่านการประเมินวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ เมื่อปีพุทธศักราช 2552 และได้รับรางวัล 100,000 ครูดี ในปีพุทธศักราช 2557 อีกด้วย นอกจากรางวัลทางการศึกษาดังที่กล่าวมาข้างต้นแล้ว สิ่งที่คุณครูศิริพรบุญชู มีความภาคภูมิใจในฐานะของคนที่เป็นแม่ก็คือ ท่านได้ส่งลูกเรียนจนจบปริญญาตรีและปริญญาโททั้งสองคนอีกด้วย KruSiriporn บุญชู ท่านเป็นคนร่าเริง รักพี่น้อง เพื่อนเพื่อน เพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานในโรงเรียนหรือเพื่อนครูในโรงเรียนอื่น ท่านเป็นคนกันเอง มีน้ำใจ ชอบพูดคุยสนุกสนานและสร้างเสียงหัวเราะได้ตลอดเวลา และยังเป็นคนที่รักความยุติธรรมอีกด้วย ความรู้สึกหรือความประทับใจ คุณครูศิริพรบุญชู มีความประทับใจในโรงเรียนที่ได้ให้ความอบอุ่น เป็นกันเอง มีเพื่อนร่วมงาน เพื่อนครูที่รักใคร่สนิทสนมเหมือนญาติพี่น้อง และรู้สึกภาคภูมิใจ ที่ได้เห็นลูกศิษย์ที่เคยสอนมา ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน มีความมั่นคงมากมายหลายรุ่น นอกจากนี้ ท่านยังมีความประทับใจในชุมชน ชาวบ้าน และผู้ปกครองนักเรียนที่ได้ให้ความเคารพนับถือ เรียกคุณครูศิริพรบุญชูว่าอาจารย์แม่เกือบทุกคนอีกด้วย
หนูแสนดีใจ นับตั้งแต่คุณครูย้ายมา นักเรียนบ้าน ป่าเหมือนมีนางฟ้ากลางใจ ครูสาวจากเมืองมุ่งหน้ามาสอนบ้าน
ชีวิตหลังเกษียณ หลังจากเกษียณอายุราชการแล้ว คุณครูศิริพร บุญชู ท่านมีความตั้งใจที่จะประกอบอาชีพค้าขาย มีกิจการเล็กๆน้อยๆในชีวิตครอบครัว และเดินทางท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ
ทุกยามสมดังเด็กหวังและคอย
นับตั้งแต่คุณครูศิริพร บุญชู ได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนเสมาอุปถัมภ์ ท่านได้สั่งสอนลูกศิษย์มาแล้วมากมายหลายรุ่น ประสบความสำเร็จในอาชีพการงานมากมาย ท่านได้มีส่วนร่วมช่วยพัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆตลอดมา ถึงแม้ในวัยใกล้เกษียณ ท่านก็ยังมีพละกำลัง ร่วมกับคณะครูพัฒนาการเรียนการสอน ร่วมกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน รับผิดชอบหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเลย ท่านเป็นคนพูดเสียงดัง แต่ก็สัมผัสได้ถึงความจริงจัง จริงใจของท่านที่ต้องการให้ลูกศิษย์เป็นคนดี มีคุณธรรม มีระเบียบวินัย เติบโตเป็นประชากรที่ดีของประเทศชาติต่อไป
ยอมทนเดินหนทางไกล ทุกคนรักครู พร้อมยืนสู้เคียงครูเรื่อยไป
มีคนกล่าวไว้ว่า ครูนั้นเปรียบเสมือนเรือจ้างที่คอยนำพาศิษย์ของตน ไปส่งยังจุดหมายปลายทาง รุ่นแล้วรุ่นเล่า เป็นเช่นนี้อยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน บัดนี้ถึงเวลาแล้วที่เรือจ้างลำน้อย ซึ่งได้ทำหน้าที่ของตนอย่างสมบูรณ์ เต็มภาคภูมิ จะได้จอดพักอยู่อย่างสงบนิ่ง ณริมฝั่งที่มีแต่ความสุขสงบ รื่นรมย์ คุณงามความดีของท่าน ทางโรงเรียนเสมาอุปถัมภ์ คณะครู นักเรียน และผู้ปกครองทุกคน จะไม่มีวันลืมเลือน ขออวยพรให้ท่านพร้อมครอบครัว จงประสบแต่ความสุขสำราญ เบิกบานใจ และสุขภาพแข็งแรงตลอดไป
หากวันนี้คือวัน ร่ำลา เก็บไว้หากว่าน้ำตามันจะไหล จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ หากเรานั้นยังคง เหมือนเดิม ช่วยเสริมต่อเติมฝันถึงวันที่มี เหนื่อยล้าและหม่นหมองกลับมองย้อนไปอีกทีว่าเธอนั้นยังมีฉันไง เอ่ยคำลาทั้งที่ไม่เคยต้องการแต่เมื่อวัน และคืนนั้นเปลี่ยนหมุนไป ก็คงต้องจำใจจากกัน สู่ฝันแม้มันห่างไกล อาจต้องทนอดทนต่อไปอย่าได้ท้อเลย หากวันนี้คือวัน ร่ำลา เก็บไว้หากว่าน้ำตามันจะไหล จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ เอ่ยคำลา ทั้งที่ไม่เคยต้องการแต่เมื่อวัน และคืนนั้นเปลี่ยนหมุนไป ก็คงต้องจำใจจากกัน สู่ฝันแม้มันห่างไกล อาจต้องทนอดทนต่อไปอย่าได้ท้อเลย หากวันนี้คือวัน ร่ำลา เก็บไว้หากว่าน้ำตามันจะไหล จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ จากแล้วใช่ลาลับ สักวันฉันจะกลับไป อยู่ในทุกห้องใจ ของเธอ